ค่ำคืนนี้ผมลาคุณผู้ชมไปนะครับด้วยภาพความสามารถของเจ้าแมวเหมียวในสหรัฐอเมริกานะครับขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผมพลวัฒน์และทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่